สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ ตอนนี้ดอกก็กำลังมานะครับ อันนี้คือลูฟี่ครับ ตัวนี้จะติดไวรัสนะครับ สีจะเข้ม สีจะจัดมากครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ติดไวรัสนะครับ ดูใบจะคนละไอ้นี่กันเลยนะครับ ดอกก็จะอันนี้ครับ ดอกก็จะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือตัวปกติเลยครับ ตัวนี้เขาติดไวรัสเขาสีเขาจัดมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟีนิกซ์ติดไวรัสก็สวยมากครับ ฟีนิกซ์นี่จะวิ่งเป็นเส้นเลย ดอกกำลังอีกเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับกำลังดันดอกมาเยอะเลยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ นี่เพิ่งเริ่มนะครับ อันนี้กำลังเริ่ม นี่กำลังเริ่มนะครับ นี่กำลัง ดอกน่าจะอีกเยอะครับ เนี่ยครับ เพราะว่ากำลังเริ่มดันดอก ลูฟี่จะดกมากนะครับ ดกมาก อันนู้นเขายังไม่เป็นดอกกิ่งเขาก็เลยเดินนะครับ ไอ้มายานี่ทำไมดอก อันนี้มันใหญ่ต้องไม่รู้ ยังไม่บานเลย เดี๋ยวมาดูพัฒนาการนะครับ ของไม้มายานะครับ มายานี่กำลังสวยเลย ดอกเต็มเลยนะครับ ดอกอยู่ฝั่งนี้ ต้นนี้พอแบ่งได้แล้วมั้งเนี่ยครับ เพราะว่าอันนี้เป็นใบใหม่หมดแล้วนะครับ เป็นใบใหม่หมดแล้วที่ผมรูดไป ดอกก็ไม่หยุดเลยนะครับ ดอกแทงมาเรื่อย ออกมาเรื่อย ไม่หยุดครับ โอ้ร่วงมันไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็จะเห็นเนาะ ดอกก็ระยะหนึ่งเหมือนต้นนู้นนะครับ ก็ดันมาเรื่อย แทงมาเรื่อยอย่างเงี้ย เนี่ย พอร่วงหมดไปนี้ก็แทงมาใหม่ นี่ก็มาใหม่แล้วครับ มันก็เลยดอกก็เลยไม่ขาดครับนี่ครับ นี่ก็แทงมาด้านข้างนี่ นะครับ อันนี้ก็แทงมาใหม่อีกนะครับ คือ ด้วยนิสัยความดกของเขานะครับ นี่แทงมาใหม่ครับ นี่ก็แทงมาใหม่ นี่อันนี้มาใหม่เลยนะครับ คือแทงใบแทงดอกมาพร้อมกัน ต้นนี้สูงนะครับ สูง ไม้ฟอร์มแบบนี้คือมันไม่ได้สูงด้วยกิ่งแบบ ต้นเตี้ยๆแล้วกิ่งยืดๆยาวๆแล้วให้มันดูใหญ่นะครับ มันจะคนละอย่าง อันนี้โครงสร้างเขาใหญ่อยู่แล้ว แบงค์หนูมานี่ดิลูก มายกนี่ป้าหน่อย ค่อยๆเข้าไปแล้วยกออกมา ตั้งช่อง เอาวางก่อนเอาหมูออกมา ไอ้นี่ก็มันเบอร์รี่โอ้โหนี่ก็มาเต็มเลยนะครับ ดอกก็ร่วง เอาออกหลบไปก่อนหลบเดี๋ยวจะเอาไม้ขึ้นบนโต๊ะ นี่นะครับ มันเบอร์รี่ รูปใบไว้ใบยังไม่มาครับ แต่แทงแต่ดอก นะครับ ดอกดกมาก นะครับ เดี๋ยว ปลายดอกเริ่มมาแล้วครับนี่ครับสวยมากครับ อันนี้เพิ่งเริ่มบานนะครับ ดอกเพิ่งจะเริ่มมานะครับ นี่เพิ่งจะเริ่มแทง คือ ด้วยความสวยคือขาวแล้วก็ขีดเนี่ย มันจะขีดใหญ่นะครับขีดใหญ่แล้วสีเขาจะสดนะครับมันก็เลยดูสวยมากนะครับ ไม้ชั้นเดียวไม่ใช่ว่าอันไหนก็ทำได้นะครับหมายถึงว่าถ้าเราอยากทำไม้ชั้นเดียวอันไหนก็เอามาทำมาขึ้นหมด มันต้องมีการคัดสรรนะครับเพราะไม้ชั้นเดียวปกติมันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ แต่ละตัวฝ่าจะเอามาขึ้นทำฝ่าจะมา ทำขึ้นมาต้นใหญ่ๆนี่คือต้องคัดสรร นี้ด่างหางทองนะครับอันนี้ แดงสดมากครับ คือไม้แต่ละตัวเนี่ย ชั้นเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีลูกไม้ปุ๊บ รู้แต่ว่าชั้นเดียว แล้วก็เอามาทำไม่ใช่นะครับ เราคัดอย่างผมเนี่ย ไม้ชั้นเดียวไม้400-500ต้นนะครับเพาะเมล็ด ผมคัด เจ๋งๆมาได้ต้นเดียวเองครับ นี่กุลวดีครับ เหลืองกุลวดี นะครับ สวย เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เขากัดสีนะครับออกใหม่ๆก็จะเหลืองแบบนี้นะครับเหลืองกุลวดี ออกใหม่ๆนี่เหลืองจัด จริงๆเหลืองจัดกว่านี้อีกนี่เขากำลังจะเปลี่ยนสีแล้ว นะครับ แล้วไอ้นี่ก็จะกัดไปได้แดงกว่านี้นะครับกัดไปได้แดงกว่านี้ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือฟีนิกซ์ตัวเป็นไวรัสนะครับ บางดอก กัดยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าถ้าฟีนิกซ์ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันเนี้ยเห็นไหมครับแค่ ปกติอะ รถจะดังหน่อยนะครับ ปกติฟีนิกซ์ตัวธรรมดาถ้าเริ่มบานเนี้ยเขาจะเหลืองต่อยเลยครับเขาจะไม่มีวิ่งเป็นเส้นเลือดแบบนี้ นะครับ เขาจะไม่เป็นเส้นเลือดแบบนี้นะครับ อันนี้ฟีนิกซ์อันนี้ติดไวรัส ดอกจะสวยมาก เดี๋ยวผมพาไปดูฟีนิกซ์ เขาเรียกว่า ตัวที่ไม่ได้วิ่งเป็นเส้นเลือด เดี๋ยวรอยกไม้ตรงนี้ไปอีกกระถางหนึ่งแป๊บนึง อันนี้ใช่นะครับเห็นไหมครับฟีนิกซ์ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะออกมาเหลือง แล้วบางท่านถามว่าฟีนิกซ์กุลวดีต่างกันยังไงเห็นไหมครับกลีบดอกอันนี้กลีบดอกจะออกแหลมนะครับจะออกแหลมเห็นไหมครับ กลีบดอกเขาจะแหลมนะครับ มันจะคนละรูปแบบกัน นี่ครับอันนี้ก็ใช่ฟีนิกซ์นะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นโทนธรรมดาก็จะออกใหม่ๆก็คือเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับแล้วก็จะเป็นขีดนะครับ เป็นขีด นะครับ อันนี้คือตัวปกติที่ไม่ได้ติดไวรัสนะครับ อันนี้พลอยสาครนะครับพลอยสาคร เอ้ยไม่ใช่ทองเนื้อเก้าขออภัยครับ สวยมากทองเนื้อเก้านะครับ โอ้ นี่ ใครจะเอาซาฟาโลผมอาจจะลงตั้งแต่วันก่อน แล้วผมก็ยกไม้มา แล้วก็ไม่ได้ลงสรุปแล้ว ยุ่งนั่นยุ่งนี่ ทรงสูงนะครับ สวยซาฟาโล อันนี้คือแม่ของฟอลคอนนะครับ โขดนี่สวยๆนะครับ แน่นๆ เดี๋ยวผมพาไปดูไม้ชั้นเดียวสวยๆนะครับ โอ้ย จะรกๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีจำนวนนะครับ ยังไม่มีจำนวนนะครับ สวยๆยังไม่มีจำนวนนะครับ นี่ครับ ไม้ผมถึงบอกว่าชั้นเดียวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำอันไหนก็ได้นะครับ เราต้องมีการคัดสรร นะครับ เพราะจำนวนไม้ชั้นเดียวเนี่ย ถ้าจะเอาทั่วไปมันเยอะแยะ เวลาเราเขี่ยฝักหนึ่งโอ้โหไม่รู้จะเอาสักเท่าไหร่ครับ แต่จะรังสรรค์สวยๆเนี่ยมันหายากครับ นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีจำนวนนะครับ ยังไม่มีจำนวนครับ นะครับ เดี๋ยวรอหน่อยนะครับ ยัง แล้วก็ ตอนนี้ไม้ก็กำลังใบใหม่นะครับ ส่วนมากที่เห็นนี่จะเป็นเริ่มเป็นใบใหม่หมดแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พ่อค้าจะ แบงค์เอ้ย แบงค์ เรียกลูกชายมายกกระถางนี้ นี่พ่อค้ายังงงๆอยู่ก็กิ่งนี้นะเนี่ย ไม่รู้พ่อค้าต่อกลับหัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่พ่อค้ามองแล้วเหมือนกลับหัว น่าจะกลับหัวแล้วเนี่ย มันไม่โต น่าจะใช่ เพราะพ่อค้าต่อกลางคืนนะครับ บางทีกลับหัว น่าจะใช่กลับหัว <laughs> ต่อกลับหัวไว้ เดี๋ยวต้องไปแก้ มองหลายรอบแล้ว มันแปลกๆ หนูยกไอ้ตัวดันที่ มันดันกระถางแตกหมดเนี่ย ยกลากมาก่อนก็ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก สูงนะครับ สูงใหญ่ครับ ไม้นี่คือ ไม่ได้สูงเพราะกิ่งแบบว่าต้นอยู่ประมาณนี้แล้วกิ่งยืดยาวสูงแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ ถ้าลูกค้าเห็นตอนที่ใบมันเต็มๆทีแรกนะ ที่ผมไม่ได้รูดใบนะ ใบเต็มคือฟูสวยมาก ใหญ่แบบเริ่มเลย แล้วทีเนี้ยเพี้ยมันลงครับ ผมก็เลยรูดใบออกหมดเนาะ เนี่ยคือไม้มันโครงสร้างมันโครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วครับ โครงสร้างมันคือไม้เนี่ย มาเต็มๆก็เป็นพุ่มเลยครับ นะครับนีโม่ครับ โครงสร้างมันสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับ คือไม้ทรงพวกนี้เวลาเราเอาไปตั้งเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะ อะไร มันจะโดดเด่นกว่าไม้เขาเรียกว่า โครงสร้างปกติชวนชมทั่วไปนะครับเขาจะโดดเด่นมากนะครับ จะสูงสง่ามันจะดูสวยยิ่งโตยิ่งสวยครับ ไม้พวกนี้เนาะ นะครับดอกกำลังเริ่มมาเริ่มแทงเต็มนะครับ มันก็ออกไปอยู่ครับร่วงไปขึ้นมาร่วงไปขึ้นมานี่คือดีโมนะครับ ต้นนี้ก็ 1,500 นะครับต้นที่1 1,500ค่าส่ง100ครับ โครงสร้างสวยๆนะครับ แล้วส่วน ซาฟาโลนี่นะครับ ต้นที่2นะครับ350นะครับ ถอดส่งก็ ถ้าถอดส่งอ่ะ400ถอดส่ง400นะครับ ถ้าส่งทั้งกระถางอ่ะ500เอ้ยถ้าส่งทั้งกระถางอ่ะ450ถอดส่ง400ส่งทั้งกระถาง450นะครับ นี่ซาฟาโลนะครับ เข้าร่มอ่ะวางร่มวางร่ม หนูยกอันนี้มาให้ป้าหน่อย ยกขึ้นมา อันนี้โมลิน่านะครับ โมลิน่า โมลิน่านะครับ เดี๋ยวเขาจะกัดไปแดงถ้าช่วงที่เขาพีคๆนะครับ ดอกเนี่ยเขาจะกัดเป็นแดงแป๊ดเลยแล้วเขาจะขีดขีดขีดขาวเนี่ยครับจะขีดขาวแบบนี้แต่ว่าเขาจะกัดแดงเลยนะครับสวยนะครับ นะครับ กัดแดงเลยแล้วโมลิน่าเป็นไม้ที่ ดกมากนะครับดกมาก คือ ไม่ได้ดกธรรมดานะครับคือโคตรดกเวลาดอกเขามาเนี่ย ลูกค้าดูนะครับ คือเป็นไม้ที่โคตรดกครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เวลาดอกมานี่คือโคตรดกแล้วดอกนี่จะเยอะมากนะครับ รากมันดันนะครับ เนี่ยครับรากมันดันมันยันกระถางปีแตกไปนะครับ ต้นที่3นะครับ ต้นนี้ 1,000 บาทนะครับ ต้นนี้ 1,000 บาทนะครับ ค่าส่ง100 บาทครับ คือไม้อ่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวครับใหญ่จริงครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าบอกว่าอยู่ในกระถางใหญ่ๆสรุปแล้วเอาลงมาก็อยู่ใน15อยู่ดีนะครับ เพราะว่าของผมอ่ะ15มันก็ดันจนกระถางแตกไปแล้วครับ นะครับ แล้วดอกตัวนี้คือโคตรดกแล้วดอกกำลังแทงโอ้โหทุกช่อเลยนะครับดอกกำลังส่วนในต้นนี้โครงสร้างจะใหญ่หน่อย แต่ว่า เขายังไม่นี่อันนี้จะเนี่ยครับเวลาอันนี้มันจะไหม้หน่อยมันจะกัดแดงอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ มันจะกัดแดงเลยอันนี้โมลิน่าเหมือนกันแต่ว่าต้นเนี้ย ใบอะไรมันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่คือต้องให้มันทิ้งดอกรอบนี้ก่อน นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับเหลืองกุลวดีที่ผมบอกว่าใหม่ๆมันจะเหลืองเข้มนะครับ มันไม่ได้เหลืองอ่อนๆนะครับใหม่ๆนี่คือเหลืองเข้มเลย นะครับ นะครับเหลืองกุลวดี สวย พวกนี้ทำโครงสร้างไว้เดี๋ยวรอหน่อยครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวรอให้ดอกบานเต็มตาหน่อยไหม สวยนะ ครับ ดอกสวยอยู่ อันนี้คือทองอำพันนะครับมันจะมีพลอยอำพันพลอยอำพันคือชั้นเดียวนะครับอันนี้ทองอำพันนะครับ คือข้างในเขาจะเป็นอีกโทนสีหนึ่งเห็นไหมครับ สองชั้นในก็เป็นโทนสีหนึ่งชั้นนอกเขาเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ดกเหมือนกันนะครับดูนะครับ มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ม่วงมรกตอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เพิ่งจะเริ่มบานทั้งนั้นเลย เพิ่งจะเริ่มบานบานยังไม่สุดเลย เพิ่งจะเริ่ม นะ สวยๆนะครับ ตรงนี้พุ่มสวยๆเลยนะครับ ก็ค่อยๆคัดมาเรื่อยครับเพราะว่าต้นไหนพอดูได้ก็ นี่ครับ ไม้อ่ะผมถึงบอกว่าดอกเนี่ย อันเนี้ยผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ไม้ช่วงที่มันดอกดูไม่สวยทั้งๆเขาเป็นไม้ดอกสวยนะครับ อันนี้คือ Ruby Love เห็นไหมครับดอกที่ไม่สมบูรณ์ช่วงที่เขาไม่สมบูรณ์ดูดอกเลยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนดินใหม่พอเริ่มกินเริ่ม ช่วงนั้นเพี้ยมันลงอะครับ ดอกเป็นอย่างนี้หมดเลย จากดอกแดงๆนะครับเป็นดอกแบบไม่ค่อยอยากจะบานแล้วก็เป็นขาวๆ Ruby Love คือมันไม่ใช่เวอร์ชั่นของ Ruby Love เลย นะครับ คือความสวยไม่มีเลยแต่พอเนี่ยครับ เขาเริ่มได้ระยะหนึ่งนี่ครับออกมาเห็นไหมครับแดงสมบูรณ์ เนี่ยครับ เป็นแดงเข้มสวยมาก นะครับเป็นขอบนอกหยักๆขอบขาวนะครับ ไส้เหลืองเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ก็จะมี พวกมัวนิ่มเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ Ruby Love ก็บอกเป็น Ruby Love นะครับ นี่นะครับ Ruby Love ดูไม่ยากครับ ขอบนอกเขาจะหยัก นะครับหยักแล้วก็ขอบขาว นะครับไส้เหลือง แล้วความแดงก็คือจะแดงจัดครับ นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไม้พวกนี้มันแค่คล้ายแต่ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ Ruby Love เนี่ยคือเป็นไม้ที่แบบ ถ้าไอ้นี่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ผม ลืมลง 2 4 5อันนี้300นะครับ ค่าส่ง60ส่งทั้งกระถาง100นะครับ นี่ หนูเอาต้นนี้ไปเข้าร่มไว้ด้วยลูก อัปสราครับจัดจ้าน สีจัดจ้านมากนะครับ สีจัดจ้านมาก อันนี้ผมเอาหน้าไม้ออกไปข้างนอก โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยครับ มาเรื่อยๆครับอัปสรารู้อยู่นะครับมาเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้ก็แทงมาแล้ว นี่ก็แทงมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวก็ น่าจะอีกสัก ประมาณสักอีกสัก วันนี้วันที่เท่าไหร่น่าจะประมาณสักต้นเดือนน่ะพี่บุญคุ้มเดี๋ยวผมจะส่งคาราเมลไปก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวให้มันกินอีกสักหน่อยประมาณต้นเดือนเนาะ เดี๋ยวส่งคาราเมลไปก่อน เพราะว่ามันเริ่มแต่ช่วงนี้มันกำลัง กินกำลังสมบูรณ์ กำลังพีค โอ้โหดูนะครับแทงดอกแทงดอก แทงดอก แล้วคาราเมลเวลาสมบูรณ์นี่มาแบบบ้าคลั่งนะคาราเมลเนี่ยครับ เนี่ยมีแต่ดอกทั้งนั้นเลยครับแทงใบพร้อมดอกมาทั้งนั้นเลยครับ นี่ถ้าพวกเนี้ยนี่กำลังเริ่มแทง ถ้าแทงมาพร้อมกันนี่ดอกคงจะเต็มต้นนะครับ เพราะว่านี่ขนาดว่า อันนี้เพิ่งจะเริ่มแทงที่ผมรูดใบไว้นะ เพิ่งจะเริ่มแทง ถ้าเพี้ยไม่กวนนี่คงจะงามนะดูครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็รูดใบไว้หมดคือแค่เห็นใบมาสวยอย่างนี้ผมก็ชื่นใจแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่า รถดังนะ เราก็จะรู้ว่าเดี๋ยวก็ดอกมาก็จะสวยงามนะครับเพราะว่าเนี่ยด้วยใบเขาเห็นไหมครับเงาสวยละ แทงดอกมาเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับดอกก้อนใหญ่ ไม้มันดกอะนะครับเวลาไม่มาก็คือยังไม่มา แต่ถ้าเขามานะครับ เราก็จะเห็นความดกของเขานะครับไม้เนี่ย คือนิสัยมันดกยังไงมันก็ดกครับเห็นไหมครับก้อนมาเริ่มเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเวลามันมามันก็จะเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของไม้ครับ ถ้านิสัยมันไม่ดกยังไงมันก็ออกมาไม่ดกครับ พ่อแม่เขาไม่ดกเขาเขี่ยออกมามันไม่ดกมันก็แค่พอมีครับ มันก็จะแค่พอมีนะครับ อันนี้ อะไรนะอยู่ดีๆลืมชื่อซะงั้น สีม่วงสวย อะไรนะกำลังแทงดอก นะครับ Colorful นี่นะครับ ผมบอกว่าฟีนิกซ์เป็นไวรัสนะครับ บางดอกนี่เป็นไวรัสแบบโหดๆนะครับวิ่งแบบแดงแป๊ดเลย ก็ น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทีแรกผมว่า <coughs> จะไปเดินที่สวนฝั่งนู้นด้วย นี่มันร้อนจัด แดดร้อนจัดก็เลยเดี๋ยว เอาลงแบบ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ สวยมากนะครับ พอเห็นเริ่มมีดอกมีอะไรมาก็ชื่นใจแล้วครับ นะครับเนี่ยครับ นี่แอบมา เต็มเลยครับ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะไม่ยาวนะสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอย เอาไม้ฝั่งนู้นมาแล้วแต่ไม้ฝั่งนู้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคือเริ่มเห็นดอกบ้างแล้วนะครับ คือ มันจะไม่เหมือนช่วงก่อนที่ว่าโอ้โหไม่เห็นดอกอะไรเลยนะครับ เพราะว่า คือพูดง่ายๆอ่ะถ้า เหมือนหมอครับ คนไข้ก็เริ่มดีขึ้นครับ Color เอ้ยมี color มันเบอรี่นะครับสวยมากนะครับ มันเบอรี่ ลงมาอยู่ข้างล่างนี่เป็นก้อนเลยอุ้ยหักจนได้ นี่ครับ ดอกข้างล่างเต็มเลย นะครับ ก็ เสียดายมากๆครับถ้าไม่มีเพี้ยกวนเพี้ยอะไรนี่ไม้คงจะดูแบบสดชื่นมาก นะครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยว ต้องรอฟื้นใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นดอกชุดที่ เพี้ยกวนนะครับ ดอกมันก็เลยจะซีดหมดนะครับ มันก็เหมือนกับ Ruby Love ที่ผมให้ดูเมื่อกี้อะครับ คือจริงๆแล้วดอกเขาแดงแป๊ดเลยเหมือนกันครับมันก็จะคล้ายๆกันก็ Ruby Love เมื่อกี้แหละครับ ไม้เวลาช่วงที่มันไม่สมบูรณ์สีดอกอะไรมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดนะครับมันก็ ไม่ใช่ครับนี่ใบเขาเพิ่งแตกมานะครับ พวกนี้ แล้ว ดอกเขาโหดอยู่แล้วครับไอ้พวกเนี้ยอันนี้ดอกเขาเรียก 20% ครับ ถ้าของเขาจริงๆนี่โอ้โหโหดมากๆครับ ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่พ่อค้าลืมชื่อแล้ว นี่ก็สวย อันนี้ฟอร์มดี